ทุกคนใครชื่อว่าปากปามีดีศูนย์เก้าเก้าสองเอ็ม เอาไปเลย นี่ของขวัญจากผมนะ ฮะไม่มีเหรอ ผมรู้แล้ว คิน โก คินโด สกอร์ศูนย์เก้าคินโด ไม่มีเหรอผมจะแจกให้ เค เอฟ ซี นะ ว่าไม่ใช่ ศูนย์ เก้าอืมไม่ใช่ผมจะเอาให้ชาบูศูนย์แปดเก้า ชา ชาบู ชาบู มา ไอโบ เอาไปเลย เอาไปเลยครับชาบู ชาบู ให้แล้วนะอย่าลืมนะครับ ไอบู เอาไปเลยโอ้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  เอาให้ไม่ใช่ ชาบูนี่คือตัวของผมนะ คุณอย่าลืมนะ เอาละ บ๊ายบาย เอาละ กิฟสิบ แป๊บหนึ่งนะผมจะกิฟสิบให้ เออแป๊บหนึ่ง เอาล่ะใครมีก็เอาไปเลย ศูนย์แปดเก้า ชา โบ เก้าชาบู อืม อ่านี่ไงคุณชาบู เอาเลยครับเอา what the fuck วะ ไอ้บูทำไมผม ไม่ของให้เอาให้คนไม่ได้ล่ะ แปดเก้าชาบู เอาไปสิบเอา what the ฮะ ปล่อยครับ ปล่อยเลยครับสิบ เอาไปเลยครับ ไอบูเอาไปเลยครับ ถ้าคุณอยากได้กดไลค์และกด subscribe ให้ผมซะ เอาล่ะเดี๋ยวผมไป แค่นี้นะครับแค่แจกของให้คนดูเฉยนะครับใครที่เป็นผู้โชคดี วันนี้ก็เอาไปเลยส่วนใครที่ อยากได้ก็เม้นชื่อมาเลยนะผมจะให้ ตัวแบบ หาเช่นทุ่งทุ่งนะครับ ถ้าอยากได้ก็เอาไปเลยนี่ สี่ ยี่สิบเกม ยี่สิบเกมครับ ไม่ สองสอง ยี่สิบเกมจ้ะ โอเค เอ ครับ โอเคครับ โอเคครับ นี่ครับโอเคครับคุณได้แล้วนะครับสำหรับยี่สิบเกมโอเคครับ เอาไปเลย ยี่สิบเกม กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ บายบาย เดี๋ยวแป๊บนึงแจกก่อน โอ้โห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  จะบ้าตาย นั่นแหละคุณโอเคครับ บายบายนะครับเดี๋ยว ถ้าคุณอยากได้กด subscribe และกดไลค์มาคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีในคลิปหน้านะครับ